แดงๆ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับหนึ่งร้อยสิบหกไลค์ในช่องมานาสตอรี่
อืมก็เจ๋งหลับแล้ว
ตอนนี้ก๊วยเจ๋งจะหลับแล้วครับตัว สบายหัวนะ
<laughs> ก็เจ๋งหลับแล้ว
ได้ยินเสียงแบตเตอรี่หน่อยนะมันกล่อมให้หลับเลยนะ
อืม
น้องเลครับ
สวัสดีคุณนาเข้ามากดให้แล้วนะครับ
นี่ก็หมด
ออสเตรียนะครับคุณสุภาตรานะครับ ขอบคุณครับคุณสุภาตราครับออสเตรีย
นี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะครับเนาะ
ออสเตรีย
ค่ะ ค่ะสวัสดี
คุณสองท่านในช่องสตอรี่
ค่ะพระเจ้าน้องน้องลำปางสวัสดีค่ะ
ประมาณนี้
สองท่านในช่องมานาแฟมิลี่นะครับ
จากคุณวีทองค่ะ
ลุงพลบอกว่าลุงนะ
ไม่ใช่นะคะเนาะ
ไปขัดเรียนตัดผมมาสามวัน
ลุงตัดฟรีนะคะเนาะ สวัสดีแม่มิวสิกค่ะพี่พรสวัสดีค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ มาตัดอีกเลยนะครับ
คุณวนาสวัสดีค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะก็
นี่นะคะลุงก็ตัดให้น้อง ก๊วยเจ๋งนะคะ
การตัดผมนี้ครับลงทุนครั้งเดียวนะครับซื้ออุปกรณ์นะครับ
การชนิด
ซื้ออุปกรณ์ครั้งเดียวคือจบเลยนะครับ
น้องลักยิ้มคุณป๊อกคุณบัวทองสวัสดีค่ะคุณบัวทองลุงพลมีความสามารถรอบด้านจริงๆปรบมือให้เลยเก่งมากค่ะ
สามารถ ใช้ประกอบอาชีพได้ตลอดนะครับ จนกว่ามันจะเสียหายเนาะ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณนะคะ
ลงทุนครั้งเดียวนะครับเป็นงานที่ลงทุนครั้งเดียว
น้องสาวสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จากพี่ฟ้านะครับ
แต่ได้เงินตลอดนะครับ เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ น่าสนใจมากๆนะครับ
สวัสดีครับพี่นิพนธ์ในช่องมานาแฟมิลี่นะครับ
มันก็จะมี
ลุงเป็นคนตัดผมนะครับ
มันจะมี
คุณสุภาวดีนะครับสวัสดีครับ
เพิ่มขึ้นมา
เหมือนคุณบัวทองสวัสดีครับ
ครั้งหนึ่งนะครับครั้งหนึ่งผมก็
ถ้าเราจับ
เคยอยากทำอาชีพตัดผมนะครับ
เราจับปุ๊บปุ๊บเขาก็จะมาเราก็มาตัดเขา
ต้องไปเรียนนะต้องไปเรียนต้องอะไรหลายๆอย่าง
ถ้าเราไม่ไม่ไม่
นะครับ ประจบกับไม่มีเวลานะครับ
หัดสะบัดข้อมือ จับแบตเตอรี่นั้นก็สะบัดข้อมือให้เขาดู
เนี่ยจะมันจะขึ้นมา
มาเรียน
อืม
อืม
สะบัดข้อมือนะครับ
เราเรา
คุณฉลาดสวัสดีค่ะหอมสวัสดีค่ะ
ต้องตวัดเก่งนะ พูดง่ายๆคือเสยเก่งนะครับ
คุณพัชราราชนะพัชราสู้ๆ กดให้แล้วนะครับ
จากสังเกตการณ์นะครับจะตัดลำบากหน่อยเพราะว่าไม่มีโต๊ะหมุนได้นะครับ คนตัดต้องหมุนเองนะครับ หมุนหามุมนะครับ ปกติที่ร้าน
คุณสุภาวดีคุณธรรมนาสวัสดีครับ
ตัดผมมันจะมีเก้าอี้ แล้วสามารถหมุนรอบทิศทางได้สามร้อยแปดสิบองศา หมุนสามร้อยแปดสิบองศาสามมีแต่สามร้อยหกสิบ พี่นงรัก
น้องก็เจ๋งค่ะ
คุณมนัสคุณบัวทองสวัสดีค่ะคุณมนัสคุณวิภาวีสวัสดีครับคุณดีดีสุเทพค่ะสวัสดีค่ะคุณบัวทองสวัสดีคุณรักยิ้มชาแนลขอให้มีความสุขมากๆน้องรักยิ้มขอบคุณนะคะคุณบัวทอง
สวัสดีค่ะสวัสดี
ถามว่าตูมตามจะได้ตัดไหมนะครับ น่าจะนะครับ น่าจะนะครับ
สุดยอดมากเลยนะคะ โอ้โหตัดฝีมือเป็นฝีมือใช่ ใช่ใช่คล่องแคล่ว
ใครเห็นลุงเคยอยู่เฉยๆบ้าง
ค่ะคุณนันเจนสวัสดีค่ะคุณนันจ้าสวัสดีจ้า
กดหนึ่ง
คล่องแคล่วมาก
ลุงขยันจริงๆนะครับ แต่ละวันคือไม่เคยอยู่เฉยๆต้องหาอะไรทำนะครับ
ทำไมเราไม่เคยเป็นแบบนี้
อืมขอบคุณนะคะคุณบัวทอง
ทำจนหมดเลย
คุณบัวทอง สวัสดีค่ะ คุณมนัสวงใหญ่ ขอให้คุณและครอบครัวเจริญรวยรวย
แบตไม่หมดก่อนนะคะ
สุขกายสุขใจนะคะ
ผมกลัวเหมือนวันนั้นครับ วันนั้นแค่สมอนตัดให้ผมนะครับตัดให้ผมได้ครึ่งเดียวนะครับ อีกครึ่งหนึ่ง ชาร์จไฟก่อน
ช่างสมร ทุกตามทุก
มาก
เมื่อวันตัดไฟค่อยตัดต่อครับ
แบตเบิร์ดละ
แบตหมด
แบตเบิร์ดแล้ว ตูมตามบอกแบตหมดแล้ว
<laughs> อา อืมสวัสดีค่ะคุณดีๆสุเทพค่ะคุณมนัสขอบคุณค่ะคุณบัวทอง
แบตหมดชาร์จแบตก็ตัดครึ่งเดียวคุณตามบอกเอาไปไหนก็ไม่ได้เลย
ลุงขยันจริงๆใช่แล้วครับ
ดูซิถ้าคุณจะตัดไปส่งไปได้จะได้ค่ะเนาะ
ไป
ให้ลุงค่ะได้ได้ค่ะคุณนัน
มา พักนะ พี่โล
ส่งมาเลยค่ะถ้าจะปัตเตอร์เลียนให้ยิ่งดีนะคะ
พัก ออกมาคนเนี่ย
<laughs>
ปัตเตอร์เลียนด้วยยิ่งดีเนอะคุณนันจ๋าคุณเจ้าเลยค่ะใครเลยค่ะ
มาเมื่อคืนนี่ไงเสร็จแล้วเมื่อคืนในจานอนเลยนะครับ สวัสดียายนายครับ
คงไว้ที่ลุง อืม
เที่ยว
ไปรับมาแล้วครับ
เจ้าสิเมื่อเลยเจ๊
อืม ค่ะ อืมใช่ค่ะ ใช้ได้ใช้ได้นะคะเนาะ
ออกไปบ้านเรา
อันนี้ปัตเตอร์เลียนลุงไม่ดีเลยเอาของช่างพงมาหรือเปล่าเนี่ยค่ะคุณนัน อืม เมื่อกี้เห็นลุงส่งมาอยู่นะ แต่ลุงตัดเองนะลุง
ใช่ครับคุณซัมซุงแกชำนาญแล้วนะครับ
ดูการจับปัตเตอร์เลียนใช่ไหม
อืม ขอบคุณค่ะคุณบัวทอง
ขายดีไหมครับวันแรก
นะคะ
ขายดีครับ
ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีคุณพี่พัดดีคุณวันดี
เช่าดูกัน
อืมขอบคุณนะคะคุณบัวทอง
ต้องขออภัยด้วยนะครับ
คุณบัวทองนะคะ
กลัวว่า
ลุงจิตใจดีมีเมตตา
จะเข้าเข้า
สวัสดีค่ะคุณดอกลำดวนสวัสดีเจ้าสวัสดี
เป็นจิตอาสาน่ารักสุดๆเลยนะคะเนาะ
ต้องขออภัย
เจ้า
คุณเดโชศรีสวัสดีนะ
นะครับเพราะว่าตั้งกล้องผิดด้าน
ตามมาดูลุงนะคะนะคะ
คะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะ เอ๊ะพี่เอาแชร์ให้ฟังค่ะ แชร์ไปเทศไปหน่อยนะคะ ดูเลยค่ะ
ผมรวมๆช่องน้าคนติดตามเท่าไหร่ ทำอันนี้อยู่ไม่จบ ถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ที่จริงเขาจะชอบเอาไว้ข้างหน้าไง แล้วพ่อเขาตัดก็จะเอาไว้อย่างนี้
อ๋อ
เขาจะไว้เสย
เอาไว้เฉย
<laughs> สวยหล่อ
อืม
อืม
เขาจะไม่เอาออก แล้วพ่อเขาตัดให้เขาจะไม่ให้พ่อเขาออก
ซึ่งแสง เดือนธันวาคมเดือนนี้
คุณบัวทองช่องแอดเฟื่องถ่ายลุงชัดเจนดีค่ะ คุณยุพาขอบพระคุณค่ะคุณบัวทองเนี่ยนะคะเนาะ
ก็สอบถามหน่อย
คุณยุพาหัวใจพลังบวกค่ะขอบพระคุณค่ะน้องละยิ้มพี่ชูศรีสวัสดีค่ะ นี่นะคะ คุณมนัสสวัสดีค่ะ คุณแอดชูศรี
วัน เอ้าก่อนหน้าเราอีก
คุณมนัสคุณยุพาสวัสดีครับ
ก่อนก่อนเราอีก โอ้ ผู้ติดตามตอนนี้ กี่คนแล้วครับ
คุณเดชูศรีสวัสดีค่ะรักยิ้ม คุณเดชูศรีสวัสดีค่ะ คุณมนัสนี่นะคะ
ช่องว่า อะไรนะ เลาะ เลาะแก้ว ผมเคยเห็นช่องช่องพี่เขาอยู่เคยแล้วก็กดติดตามให้อยู่เพราะว่าเห็นพี่ไทยบ้านนอก แนะนำมา เป็นลูกน้องพี่ไทยบ้านนอกเนาะ ตอนนี้ผู้ติดตามก็หมื่นนิดๆเนาะ มามานี่มาเป็นยังไงมายังไงถึงได้มากับพี่ไทยบ้านนอกครับวันนี้
เดชูศรีสวัสดีค่ะคุณนัทคุณเดชูศรีสวัสดีค่ะคุณยุพาคุณเดชูศรีสวัสดีค่ะคุณบัวทอง
ค่ะสวัสดีค่ะป้าจันสวัสดีค่ะป้าสวัสดีคุณดอกลำดวน
นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
คุณบุญช่วยนะสวัสดีปีใหม่ครับลุงพล
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณทักทายค่ะคุณดอกมะลินะคะ
เป็นช่วง อืมเป็นช่างผมด้วยทำได้หมดเป็นทุกอย่าง
ขอบคุณนะคะดอกมะลิทักทาย ค่ะคุณ
นี่นะคะก็อ่ะเป็นเสร็จแล้ว